เอาใจคนรักเชฟครับผมเชฟเอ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 บะบะบะคันนี้เลย คันนี้นะเป็นรถ Chevrolet Colorado นะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้เป็นตัวยกสูงตัว cab นะ หน้าสวย ทรงสวย สายเชฟเขารู้กันไม่ต้องพูดเยอะให้มันมากความนะคะหน้าใหม่โฉมใหม่แบบนี้นะ สวยมากเลย คันนี้เป็นสีเทา และด้านหน้านะคะ โครเมียมค่ะ ตัดกับโครเมียมแบบนี้ชูโลโก้เชฟที่เป็นสีทองสวยมากค่ะ คันนี้นะราคาแค่ 419,000 บาทอ่ะฟังไม่ผิด 419,000 บาทค่ะ ใครสะดวกตัดสดตัดสดได้เลย หรือจะผ่อนก็ได้นะ คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ และนี่ค่ะ แม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยจาก Chevrolet Colorado นะ แม็กสวยมากนะทุกคน แม็กสวยมาก ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้น กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย ใครจองกับเนเน่วันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคัน ยางใหม่อีก 4 เส้นไปเลยนะคะ และนี่เลย ด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงนะทุกคนมีบันไดมาให้นะคะ เวลาขึ้นนะ สำหรับคนขาสั้นแบบนี้ เห็นไหม เวลาขึ้นรถนะ ก็เปิด นี่กระจกลดลง นี่ใครชอบเชฟนะสายเชฟก็รู้กันเวลาแบบมันลดแรงเสียดทานทุกคนเวลาเปิดปิดนะคะ กระจกมันก็จะลดลงแล้วเวลาขึ้นนี่ไง มีบันไดเพื่อ นี่เห็นไหมเวลาขึ้นขึ้นง่ายนะคะ ขาสั้นก็ขึ้นง่าย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันบอกเลยว่าคันนี้สวยมากค่ะ ไม่มีรอยขนแมวเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีรอยขีดข่วนด้วยนะคะด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยชูโลโก้ขึ้นมา ไม่พอแค่นั้น เห็นอะไรไหม4จุดด้านหลัง มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยเวลาถอยหลังนะคะ ใครถอยหลังไม่เก่งนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ นี่รถเพิ่งเข้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กไลเนอร์อาจจะมีขี้นกไปบ้าง เดี๋ยวเนเน่ล้างให้ทุกคน เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะคะ คันนี้ใครอยากได้รีบจับรีบจองมาเลยกับ Chevrolet Colorado นะคะ คันนี้ราคาแค่ 419,000 บาท 419,000 บาท รถเพิ่งเข้ามาสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ สดใหม่ขนาดไหนให้ดูที่ขี้นกหลังรถนะจ๊ะ หลังรถนะจ๊ะ มาดูภายในกันค่ะ มาดูภายในกันค่ะทุกคนค่ะ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ และนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆนะคะ อธิบายให้ทุกคนได้ฟัง จะไม่นั่งตรงนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะมองไม่เห็นรายละเอียดรถนะจ๊ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีสลับกัน2สีเห็นไหมสวยมากนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเกียร์6 speed เลยนะทุกคนจ๋า คันนี้เป็นเกียร์6 speed บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์ขึ้นยังทุกคนมองเห็นไหม 48,000 เท่านั้นนะคะ 40,800 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มองตรงไหนก็สวยนะคะ ใครอยากได้รีบจับรีบจองกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาแค่ 419,000 บาท 419,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ใครอยากได้คันนี้รีบจับรีบจองมาเลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอจาก 0974236556 และเบอร์ 064-223-5656 นะคะ ให้ดูเลยทุกคน นี่ โอ้ย คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ คันหน้าสวยๆ เดิมๆ นะคะน็อตเนิร์ดไม่มีขันแน่นอนนะคะ รอย mark จากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว มีเบรก ABS นะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาค่ะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า 0974236556 และเบอร์ 064-22356 นะ 56 นะคะ ใครอยากได้รีบโทรรีบจับรีบจองเพราะคันนี้มีคันเดียวเท่านั้น ราคา 419,000 บาท 419,000 บาทนะคะ อยากได้ รีบโทรมานะ เนเน่รอรับโทรศัพท์อยู่นะคะ เลขไมล์ก็น้อยมาก รถปี 2017 นะทุกคน รถปี 2017 นะคะ เลขไมล์แค่ 40,000 นะ เลขไมล์แค่ 40,000 นะทุกคนจ๋า รีบโทรเข้ามาค่ะ รีบโทรเข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้ไม่อยากพลาดรถ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่เลยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เลยนะคะ และถ้านึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า